สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนทำตำป่นปลาทูค่ะ เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะใช้เนื้อปลาทูนึ่งค่ะสามตัวนำไปทอดแล้วแกะเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็มีเครื่องก็จะมีกะปิ ข่าแก่ กระเทียม หัวหอมแดง พริกหยวก พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนูสวนค่ะ เครื่องปรุงก็จะใช้น้ำปลา มะนาว ผงปรุงรสจะไม่ใช้นะคะ ในส่วนของผักก็วันนี้จะใช้เป็นผักฟางตุ้ง บวบ มะเขือ แตงกวา ถั่วฝักยาว ผักชี แล้วก็ผักกาดขาวค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเอาเครื่องที่จะตำในจานนี้ไปคั่วให้หอมก่อนค่ะ ตั้งกระทะร้อนแล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ยกเว้นกะปินะคะ กะปิเดี๋ยวใส่ตอนใกล้ๆจะสุกค่ะ คั่วไฟอ่อนๆค่ะ คั่วจนฝักเขาจะหอมกระเทียม เขาจะนิ่มแล้วก็หอมค่ะ ถ้าใครชอบปลาร้าก็ใส่น้ำปลาร้าได้นะคะ ป่นน้ำปลาร้าใส่ชูรสก็จะนัวขึ้นมาอีกค่ะ แต่วันนี้จะทำแบบสูตรโบราณเลยค่ะ ที่ที่ยายทำให้กินสมัยตอนเด็กๆค่ะ เขาจะไม่ใส่ปลาร้า แต่เขาจะใส่เป็นกะปิค่ะ ใส่เป็นกะปิบีบมะนาว แล้วก็ใส่น้ำน้ำต้มสุก คั่วมาได้สักพักแล้วเครื่องเขาก็เริ่มจะสุกแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ กะปิลงไปคั่วด้วยเขาก็จะหอมค่ะ ค่ะ คั่วต่ออีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ พอทุกอย่างสุกแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ตักใส่ครกเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็โขลกให้แหลกค่ะ โขลกแค่แหลกนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียด ละเอียดจะไม่อร่อยค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ตำแค่เนื้อปลาแหลกแล้วก็เข้าเครื่องกันนะคะ ไม่ต้องให้ถึงละเอียดค่ะ ตำเสร็จแล้วก็แบ่งออกมาครึ่งนึงนะคะ ถ้าจะไว้กินมื้ออื่นก็ยังไม่ต้องปรุงค่ะ เก็บไว้แบบแห้งๆจะเก็บไว้ได้นานค่ะ เราก็จะมาปรุงส่วนที่เราจะกินเลย ใส่น้ำปลา น้ำปลายังไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าใส่กะปิไปเยอะแล้ว ค่ะใส่มะนาว ถ้าใครชอบปลาร้าชูรสก็ปรุงเพิ่มได้นะคะ เขาก็จะนัวมากขึ้น แต่วันนี้จะทำแบบไม่ใส่ปลาร้าไม่ใส่ชูรสค่ะ แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปค่ะ คลุกเคล้าดูก่อนนะคะ ถ้าเขายังไม่ไม่เหลวเราก็ใส่น้ำต้มสุกเพิ่ม นี่ค่ะ ก็จะได้ป่นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดู ก็จะเป็นรสแบบ มีเค็มมีเปรี้ยวอะค่ะ นี่ค่ะ ป่นปลาทูค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ป่นปลาทูค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำกินง่ายๆสไตล์บ้านเรา อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ